จะเป็นเบรกของผมนะของเวฟ100 U-Box นะเนี่ยเวลากำแล้วมันลึกแบบนี้ ซึ่งปกติมันจะไม่ขนาดนี้นะอาการแบบนี้เกิดตัว ปั๊มเบรกนะปั๊มเบรกปั๊มดิสหน้าที่กำแล้วมันลึกลึกแบบไหนผมพาไปดูปะจะเป็นเบรกของผมนะของเวฟ100 U-Box นะเนี่ยเวลากำแล้วมันลึกแบบนี้ ซึ่งปกติมันจะไม่ขนาดนี้นะอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างเดียวคือมันรั่วตรงนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยมันรั่วแถวด้านใต้นี่แหละแต่ทีนี้ประเด็นคือเรายังไม่ได้เปลี่ยนมันนะยังไม่ได้ซ่อมเรื่องอาการรั่วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยเนี่ยคือต้องเติมเข้าไปนะจะต้องเติมเดี๋ยวผมพามาเติมกันว่าเติมแบบไหน สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้เลยจะต้องใช้ไขควงนะ เป็น หัวแฉกแบบนี้นะมาเปิดตรงนี้เดี๋ยวเราจะเติมตรงนี้อันนี้ผม ไม่ต้องไล่น้ำมันนะเพราะว่าน้ำมันมันไม่ได้หายทั้งสายมันแค่ลดไปนิดหน่อย เราจะเห็นไหมมันก็จะมีรอยคราบนะมันรั่วเนี่ยมันซึมออกนะมันรั่วตรงนี้ก็จะ ตัวซีลตัวโอลิงนี่ก็ขาดตัวซีลขาดนะมันซึมออกเนี่ยเดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อนไปถ้าไม่เคยถอดอ่ะมันจะแน่นนิดนึงนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมยังต้องกดแรงๆเลย ยกออกเลยค่อยๆเคาะมันหน่อย ดูดิสกปรกมากเลยนะเพื่อนๆให้ดู อันนี้คือสกปรกเลยเละเทะมากเลยเดี๋ยวต้องเติมเข้าไปใหม่เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดก่อนนะ ส่วนตรงน้ำมันมันแห้งไปเลยนะดูดิไม่เห็นมีน้ำมันเลยมันรั่วไงเพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่ ปั๊มนี้ผมเปลี่ยนไปได้ประมาณ2 ปีนะเห็นไหมมันรั่วไม่มีน้ำมันเลยเดี๋ยวเอาน้ำมันมาใส่ น้ำมันที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นDOT 3นะแบบนี้เลย นี่ของมอเตอร์ไซค์DOT 3เป็นของดิสเบรกหน้านะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปแต่ขอทำความสะอาดก่อนนี่เพื่อนๆเราจะต้องทำความสะอาดให้หมดแบบนี้นะอันนี้ผมทำได้เท่านี้จริงๆแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเข้าไปนี่ คือสาเหตุหลักๆของมันนี่คือมันรั่วแหละเพื่อนๆอ่ะ อันนี้คือใส่ไปเท่านี้ก่อนนะใส่แค่นี้ก่อนพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเพิ่งปิดฝานะเดี๋ยวเรามาไล่ มาบีบให้เบรกมันตึง ให้น้ำมันอ่ะมันเข้าไปในสายเห็นไหมเบรกเริ่มแข็งแล้ว นั่นแข็งแล้วพุ่งเลย แค่นี้พอนะครับนี่แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาได้แล้ว คือเราไม่ต้องไปใส่เยอะนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองเห็นตัวระดับน้ำมันตรงนี้เติมให้ได้แค่ระดับของเขานะถ้าเราใส่เยอะเกินไปเวลาเราเอาฝามาปิดอ่ะมันจะล้นนะ ไปเดี๋ยวผมเอาฝามาปิดก่อน นี่เวลาเพื่อนๆใส่ไปก็ใส่เข้าไปให้ตรงนะนี่ตัวหนังสือมันจะขึ้นแบบนี้คืออ่านได้เนี่ยคือใส่ถูกทางเนี่ย ถ้าเราใส่ผิดทางมันจะไม่เข้า นี่ง่ายๆเราทำเองได้ ค่อยๆล็อกเข้าไป ก็สำหรับอาการที่เบรก กำแล้วหายเนี่ยก็แก้ได้แล้วนะก็แค่เติมน้ำมันเข้าไปแต่ยังไงซะเพื่อนๆต้องไปแก้ที่ ต้นเหตุของปัญหานะคือเรื่องอาการรั่วของปั๊มเบรกนะ อาการรั่วต้องไปแก้ถ้าไม่แก้เราก็ต้องคอยเติมแบบนี้ไม่งั้นเบรกมันก็จะจำ กดแล้วจำแล้วเดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่นะก็ยังไงคลิปนี้ก็ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสู่ 4,000 ซับไปด้วยกันไปบ๊ายบายสวัสดีเพื่อนๆ